ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เด็กชายมงจะกระโดดไปไหนลูก จะกระโดดไปไหน เดี๋ยวนี้รู้จักกระโดดสวัสดีแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ เก่งขึ้นแล้วนะคะ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ น้องมงคลของเรามาบอกสวัสดีแม่แม่ FC นะคะ วันนี้ภารกิจของเด็กชายมงคลและแม่ควานรวมทั้งแม่ทองกวาวนะคะ ได้สำเร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะคะ โครงการนำเด็กชายมงคลเข้าโรงเรียนนะคะ หารายได้ค่าเทอมให้เด็กชายมงคลสารงามสำเร็จไปแล้วนะคะสำเร็จแล้วนะคะ มงคล รู้จักทำแปลกๆนะนี่แม่ควานตกใจหมดเลยนะ นึกว่าจะโยนสับปะรดใส่ ดูทำ ดูทำดูทำ เดี๋ยวก็โดนแม่ลูก ดูเกลี้ยกล่อมใส่แม่ควานนะคะ มีโวยวายนะคะ มีโวยวาย เอาสวัสดีสวยๆก่อนเดี๋ยวแม่ให้นะคะ เดี๋ยวแม่ให้ ตอนนี้โครงการก็สำเร็จแล้วนะคะ โครงการหาค่าเทอมช่วยเด็กชายมงคลสารงามนะคะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว 100%เต็มนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะจัดการเรื่อง นำคะแนนไปให้คุณครูนะคะ สวัสดีครับก่อน แต่ภารกิจการฝึกน้องก็ยังเป็นไป เหมือนเดิมนะคะเป็นไปอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีครับก่อน ครับช่วยๆเฮ้ยแล้วนะหนึ่ง เดี๋ยวนี้ทำไมทำเป็นนะลูกทำอะไรอย่างนั้นอี แม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แม่ไม่แกล้งแล้ว แม่ไม่แกล้งละ โอ้ยไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ ครับ เดี๋ยวนี้ค่อยจะเป็นไปนะคะทำไมเก่งอย่างเงี้ย เก่งหรือยังไงเนี่ยเก่งหรือว่าโวยวายหรือว่า ดื้อเนี่ยเก่งหรือดื้อเนี่ย เห็นกล้วยนะคะเห็นกล้วย มาส่งแม่แม่ FC เข้านอนนะครับสวัสดีครับ ขอให้แม่แม่ FC ฝันดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันดีไม่เอานะไม่เอานะมงคลไม่เอานะแม่กลัวนะ อย่ามาโยนใส่หัวแม่นะไม่เอานะลูก สมทบค่าเทอมเด็กชายมงคลสำเร็จแล้วนะคะโครงการนี้นะคะ แม่ควานมีความภูมิใจมากๆเลยนะคะเป็นโครงการแรกที่พวกเราได้ทำนะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับนี่ มาบอกฝันดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับขอให้แม่แม่ฝันดี นอนหลับฝันดีถูกหวยรวยเบอร์พรุ่งนี้ด้วยนะครับถูกหวยแล้วอย่าลืมผมนะครับเด็กชายมงคลสารงามนะครับ มีกล้วยอร่อยๆทานแล้วก็อย่างนี้นะคะ ทำตามคำสั่งทุกอย่างเลย หมดกล้วยแล้วนะคะบุบีแล้วดูดิว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีต่อเนื่องสวัสดีต่อเนื่อง คอยแต่ดื้อนะหนูนะคอยแต่ดื้อนะดูเหมือนเดิมนะคะ กินสับปะรดก็กินไปลูก จะโวยวายอีกไหมนะคะเราดูอาการของเขานะคะ มองหาของกินแล้วนะคะมองหาของกินแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันมาเยอะๆนะคะ ช่องทองกวาวน้องมงคล family นะคะช่องเล็กๆของพวกเรา สวัสดีครับก่อนครับก่อนครับก่อนครับแม่แม่ FC ก่อนลูกเร็ว มาครับแม่แม่ FC ก่อน ครับก่อน สวัสดีครับก่อนช่วยๆครับ เก็บอะไรกินอะลูก เก็บอะไรกิน ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะคะ เด็กชายมงคลของเราไม่มีท่าทีว่าจะอยากนอนแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังมองหาของกินอยู่เลยนะคะ โอ้ยตายแล้ว อะไรจะกินจุขนาดนี้ลูก ดูท้องป่องเนาะ เอ๊ะโยนอะไรทิ้งไม่พอใจอ่ะลูก ฮะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เด็กชายมงคลมาบอกฝันดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ มาสวัสดีแม่แม่ FC กับลูกเร็วเร็วเร็วมงคลสวัสดีครับก่อน ครับมงคล มาเร็ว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 สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวยแล้วนี่นี่ฮะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ทุกครับก่อนทุกครับครับ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ